การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2559 หรือ Thailand Tourism Festival 2016 ขึ้น ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 มกราคม 2559 โดยการสนับสนุนจากกรุงเทพมหานคร ให้ใช้พื้นที่บริเวณสวนลุมพินีเป็นสถานที่จัดงาน โดยได้รับเกียรติจากพณท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจั่นตอง มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ในวันที่ 13 มกราคม 2559 การจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 36 ประจำปี 2559 จัดได้ว่าเป็นงานส่งเสริมการขายการท่องเที่ยวของประเทศกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุด มีการนำเสนอสินค้าทางการท่องเที่ยวของประเทศในหลากหลายแง่มุม ทั้งทางด้านวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยคัดเลือกของดีของเด็ดจากทั่วทุกภูมิภาค ทุกจังหวัดมารวมอยู่ในงานเดียว ภายใต้แนวคิด ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร โดยแบ่งพื้นที่การจัดกิจกรรมออกเป็น 4 โซนหลักได้แก่ โซนที่ 1 นำเสนอเส้นทางการท่องเที่ยวใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด plus และเขาเล่าว่า รวมถึงนำเสนอสถานีสุขใจเป็น Roadside Station เพื่อเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางท่องเที่ยวแก่นักท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ ตามนโยบายประชารัฐ โซนที่ 2 หมู่บ้าน 5 ภูมิภาค รวมของดีทั่วเมืองไทย เพื่อสร้างการรับรู้ถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่ โซนที่ 3 ของดี 50 ชุมชนในเขตกรุงเทพมหานคร และโซนที่ 4 เป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หาชมยาก ควบคู่ไปกับการแสดงร่วมสมัยจากศิลปินต่างๆ การจัดงานครั้งนี้เป็นการสร้างแรงจูงใจส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาค มุ่งกระจายรายได้ไปสู่ชุมชนทั่วประเทศ สร้างการมีส่วนร่วมและตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น รวมทั้งเป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับศักราชใหม่ยังมีความสุข หนุนการท่องเที่ยวตลอดปี 2559 โดยตลอดทั้ง 5 วันของการจัดงาน มีผู้ชมงานถึง 671,411 คน เพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ 9.5 และมียอดเงินสะพัดกว่า 309 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 35 รวมถึงส่งผลกระทบทางอ้อมในทางเศรษฐกิจ แก่ผู้ประกอบการรายย่อยในย่านพระราม 4 และสีลม ที่สามารถขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วย
ขายดีมากค่ะ
มาแล้วขายดีมากเลยครับพี่ ขายไม่ทันเลยครับ ขายจนเหนื่อย ไม่มีเวลากินข้าวเลยครับพี่
เราในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวชุมชนเนี่ยมีการนำเสนอในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของชุมชนเรา แล้วเราก็เป็นตัวแทนที่จะให้คนที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าชาวต่างชาติได้เห็นว่าสินค้าที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยมันมีมากมายเพราะบางทีหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยเห็น
การจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ 36 นับได้ว่าเป็นการจุดประกายให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ทั้งในเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการเดินทาง และจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวภายในประเทศ ที่จะส่งผลต่อความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของคนในประเทศ โดยเฉพาะตอบสนองในมิติเศรษฐกิจและสังคม ช่วยให้เกิดการกระจายรายได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม สร้างความผาสุก ความมั่งคั่ง และยั่งยืนตามเป้าหมายที่รัฐบาลขับเคลื่อน